มารุช็อปร้านบริการเติมโรบัคระบบ วี ไอ พี Server และ ไอ ดี Pass สูงถึง rate สิบห้า และยังรับกดผล game pass rate สิบ เช่น Blox Fruits King Legacy และ map อื่นๆ อีกมากมาย อีกทั้งยังมีบริการไก่ตันเขาก็มี ถ้าใครสนใจสามารถคลิกดูได้ที่หน้าเว็บหรือบริการเพจได้ที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ
อัตปะตะเฮ้ยเอาเลยครับผมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่น่ารักทุกคนเลยนะครับผมเราก็กลับมาเจอเจออีกเช่นเคยนะครับผมนะซึ่งในคลิปวิดีโอนี้เราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับหลุมศพกันนั่นเองนะครับผมนะซึ่งหลุมศพอันนี้นะครับผมอยู่ที่เกาะทิลเลอร์ปาร์คนะครับผมนะเดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมไปดูก่อนนะครับผมนะโอเคผมตอนนี้เราก็มาถึงที่เกาะทิลเลอร์ปาร์คแล้วนะครับผมนะหรือว่าทางด้านของปราสาทพันปีนั่นเองนะครับซึ่งหลุมศพอันนี้นะครับผมนะน้อยคนมากเลยนะครับผมนะที่จะรู้ว่ามันทำอะไรได้นั่นเองนะครับผมนะอ่านั่นก็คืออันนี้นะครับผมนะบางคนอาจจะรู้แล้วนะครับผมนะสำหรับใครที่รู้แล้วก็สามารถปิดคลิปวิดีโอนี้ไปได้เลยนะครับผมนะสำหรับใครที่ยังไม่รู้สามารถรับชมคลิปวิดีโอนี้ไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับผมนะอันดับแรกเลยนะครับผมนะก่อนที่เราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับหลุมศพอันนี้กันนะครับผมนะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่สุ่มผลกันก่อนเลยนะครับผมนะที่คาเฟ่นั่นเองนะครับผมนะโอเคผมตอนนี้เราก็มาถึงที่แมนชั่นแล้วนะครับผมนะเดี๋ยวเรามาดูกันซิว่าเนี่ยนะครับผมนะสุ่มแบบธรรมดากับสุ่มแบบใช้สูตรเนี่ยอันไหนมันจะขลังกว่ากันนะครับผมนะเดี๋ยวเริ่มจากน้องๆก่อนเลยนะครับผมนะที่สุ่มแบบไม่มีสูตรนั่นเองนะครับผมมาดูซิว่าจะได้ผลอะไรกันบ้างนะครับผมนะคนแรกเลยนะครับผมนะจากน้องภูมินะครับผมนะน้องภูมิยีใบสุ่มก่อนเลยนะครับผมนะดูซิว่าเฮ้ยตัวนี้ดิเออแหมจำผิดจำถูกนะครับมาดูซิว่าจะได้ผลอะไรนะครับได้ผลอะไรเอ่ยอ่าเป็นทางด้านของผลแมกมานั่นเองนะครับผมนะก็ค่อนข้างที่จะเกลือไหมก็ไม่เกลือนะเพราะว่าผลแมกมาตื่นมันก็โหดอยู่พอสมควรเลยนะครับผมนะต่อมานะครับผมเป็นทางด้านของน้องโตสุ่มนะครับผมมาดูซิว่าจะสุ่มได้ผลอะไรนะครับผมนะอ่าลองดูซิว่าจะได้ผลอะไรนะครับคือน้องสองคนนี้เขาสุ่มแบบไม่ใช้สูตรนะครับผมมาดูซิว่าเขาจะได้ผลอะไรนะครับผมนะขอดูหน่อยอ่าเป็นทางด้านของผลสปริงนะครับผมนะเดี๋ยวมาดูกันนะครับผมนะถ้าพี่สุ่มแบบใช้สูตรกับไม่ใช้สูตรเนี่ยถ้าเทียบกันแล้วเนี่ยอันไหนมันจะขลังอะไรมันจะแน่นอนกว่ากันนะครับผมนะสูตรในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมนะแนะนำโดยคุณน้อง ไอ ซี ไอ แซด ไอ อะไรสักอย่างนะครับผมไอคอกไอแคกไอกระดอกกระแดกนะครับผมนะฮะพูดผิดขออภัยด้วยแล้วกันนะครับผมนะจากน้องคนนี้เลยนะครับเขาบอกว่าผมมีสูตรนะครับผมนะหนึ่งคือให้เขียนคำว่าสวัสดีนะครับผมสองคือขอราคาผลหลักล้านหน่อยนะครับผมนะคือพิมพ์ทั้งสองอันเลยนะครับแล้วก็อันที่สามเนี่ยกระโดดสามครั้งแล้วก็ใช้ดาบตีแล้วก็บอกว่าผมได้ผลพาแล้วก็ผลฟีนิกซ์นั่นเองนะครับผมนะเดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้จริงหรือเปล่านะครับผมนะขออนุญาตพิมพ์ก่อนนะครับพิมพ์คำว่าสวัสดีใช่ไหมสวัสดีนะครับอ่าสวัสดีครับด้วยใช่ไหมอ่าสวัสดีครับผมนะฮะอ่าไปแล้วหนึ่งนะครับผมต่อมาเนี่ยเขาบอกว่าให้พิมพ์คำว่าขอราคาผลหลักล้านหน่อยนะครับขอผลราคาหลักล้านหน่อยนะครับผมด้วยอ่ามีนะครับด้วยใช่ไหมอ่าโอเคครับผมนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะได้ผลอะไรนะครับผมนะแล้วก็กระโดดสามครั้งนะครับหนึ่ง สองแล้วก็สามนะครับอ่าแถมให้ด้วยอ่าเป็นสี่นะครับผมนะแล้วก็ใช้ดาบฟันนะครับผมแบบนี้เลยนะครับผมนะมาดูซิว่าจะได้ผลอะไรนะครับผมนับหนึ่งนับสองแล้วก็นับสามนะครับผมเป็นทางด้านของผลโดนัทนะครับน้องๆโอ้โห เฮ้ยสูตรเขาดีจริงคุณผู้ชมฮะคือเปรียบเทียบกันแล้วเนี่ยนะครับผมนะทางด้านของน้องสองคนนี้นะครับผมสุ่มโดยที่แบบไม่ใช้สูตรนะครับผมนะเป็นทางด้านของผลลาวากับผลสปริงนั่นเองนะครับผมนะส่วนตัวพี่เองนั้นนะครับผมนะสุ่มโดยใช้สูตรนะครับผมได้เป็นทางด้านของผลโมจินะครับผมแล้วมาดูซิว่าพี่เตรียมหรือเปล่านะครับผมนะนี่เห็นไหมฮะพี่ทิ้งได้นะครับผมนะฮะโอเคฮะเดี๋ยวก็ให้น้องไปเลยละกันนะครับผมนะใครอยากได้ก็เอาไปเลยนะครับผมเอาเขามีกันหมดแล้วโอ้โหเรียบร้อยฮะโอเคผมก็มีประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปวิดีโอกันต่อเลยนะครับผมนะฮะกับหลุมศพโง่ๆนั่นเองนะครับผมนะไปกันเลยครับโอเคฮะตอนนี้เราก็มาถึงที่เกาะทิลเลอร์ปาร์คแล้วนะครับผมนะซึ่งเกาะนี้จะมีหลุมศพโง่ๆอันนึงนะครับผมนะหลุมศพอันนี้นะครับผมนะเป็นหลุมศพที่สำหรับสายฟรีเท่านั้นนะครับผมนะคือก็ไม่ต่างอะไรกับตัวละครตัวนี้นะครับผมนะที่อยู่ข้างในนี้เลยนะครับซึ่งตัวละครข้างในนี้นะครับผมนะเราจะใช้ bone ในการสุ่มประมาณห้าสิบนะครับผมนะต่อครั้งนะครับผมแล้วก็มีการจำกัดครั้งด้วยนะครับผมนะเต็มที่คือสิบครั้งนั่นเองนะครับแต่ว่าหลุมศพข้างนอกนี้นะครับผมนะสามารถสุ่มได้แบบไม่จำกัดครั้งนะครับผมแต่ว่าย้ำว่าต้องสุ่มเฉพาะตอนกลางคืนเท่านั้นนะครับผมนะอ่าหนึ่งคืนต่อหนึ่งครั้งนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูซิว่าจะสุ่มได้อะไรนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตสุ่มก่อนเลยนะครับตอนนี้ก็คือเป็นตอนกลางคืนใช่ไหมฮะขออนุญาตสุ่มก่อนนะครับผมนะไปครับได้ทางด้านของยี่สิบ bone นะครับผมนะก็คือว่าเป็นของฟรีนั่นเองนะครับผมเอ้า น่าจะมีน้องๆนะครับผมนะน่าจะสุ่มเป็นทางด้านของผีนั่นเองน่าจะโชคร้ายมากๆเลยนะครับผมนะก็คือว่าหลุมศพอันนี้นะครับผมนะมันสามารถสุ่มได้ทุกอย่างเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น อี เอ็กซ์ พี ก็ได้นะครับผมหรือว่าจะเป็นลูกแก้วเสกบอสนะครับหรือจะเป็นลูกแก้วไฟในการทำหมัดมังกรก็ได้นะครับผมนะหรือว่าถ้าเกลือมากๆเนี่ยนะครับผมนะก็ได้เป็นทางด้านของ bone นะครับผมนะอย่างที่พี่ได้เมื่อกี้นี้เองนะครับผมนะได้ทีละยี่สิบ bone ต่อหนึ่งคืนนะครับผมนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยถ้าเราเกลือมากๆเนี่ยนะครับผมนะจะสุ่มเป็นทางด้านของผีนะครับผมนะหรือว่าปีศาจหรือว่าซอมบี้อะไรก็ได้นะครับผมนะที่มันตื่นขึ้นมานะครับผมแล้วมันจะมาฆ่าเราอะไรประมาณนี้นะครับผมเหมือนเมื่อกี้นี้เลยนะครับก็เป็นประมาณว่าหนึ่งคืนต่อหนึ่งครั้งนะครับผมนะเดี๋ยวเรารอคืนต่อไปเลยนะครับผมมาดูซิว่าจะได้อะไรนะครับผมนะแล้วก็ระหว่างรอทางด้านของกลางคืนอีกวันหนึ่งเนี่ยนะครับผมนะตอนนี้ยังไม่แจ้งเลยนะครับผมนะคือหาอะไรเล่นสนุกสนุกกันนะครับผมนั่นก็คือการที่เราวิ่งผ่านกรงนี้ได้นะครับผมนะซึ่งความเป็นไปได้มันแทบจะไม่มีเลยคุณผู้ชมฮะคือเดินยังไงก็ติดอะคุณผู้ชมแต่ว่ามันสามารถผ่านได้โดยการ dash นั่นเองนะครับผมแบบนี้ฮะอ่านี่คือความลับใหม่นะครับผมนะถามว่ามันสนุกตรงไหนก็นั่นแหละสนุกตรงไหนวะเออก็ไม่รู้นะครับผมนะก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งสิ่งนะครับผมนะเผื่อใครที่ยังไม่รู้นะครับผมแบบนี้นะฮะอ่าสามารถ dash ผ่านได้นะครับอันนี้คือพบเจอโดยความบังเอิญนะครับผมนะคือแบบมันมันผ่านได้ไงวะงงเหมือนกันนะครับผมนะคือแบบโอ้แค่เคียวก็เดินติดเหมือนกันนี่ว่ามันก็ไม่ได้ผ่านได้เสมอไปนะครับผมนะแต่ว่าก็หาจังหวะผ่านอะไรประมาณนี้นะครับก็ระหว่างรอนะครับผมไม่รู้จะทำอะไรก็วิ่งผ่านกรงเล่นนะครับผมนึกบ้าไปแล้วนะครับผมน้องๆเอ้ยดูผลพิษผลพิษเอ้ยผลผลพิษผ่านได้เฉยเอางงเลยเอาเรียบร้อยฮะเอางงเลยโอเคผมก็มีประมาณนี้นะครับผมขอเวลาไปเล่นลูกกรงก่อนละกันนะครับผมนะระหว่างรอคืนต่อไปนะฮะอ่ะโอเคผมตอนนี้เราก็เข้าสู่คืนที่สองกันแล้วนะครับผมนะเดี๋ยวมาดูซิว่าจะสุ่มได้อะไรกันบ้างนะครับผมนะเดี๋ยวเริ่มจากน้องคนแรกก่อนเลยนะครับผมมาดูซิว่าจะสุ่มได้อะไรนะครับผมนะอ่ะใครก็ได้สุ่มก่อนเลย
ได้โบนพี่
ได้ bone อีกแล้วอ่ะต่อไปฮะได้ซอมบี้ ได้
Bone bone bone
ได้ bone อีกแล้วเหรอโอเคเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าพี่จะสุ่มได้อะไรนะครับผมนะ bone อีกแล้วคุณผู้ชมฮะก็สรุปได้ว่านะครับผมนะคือตัวละครตัวนี้หรือว่าหลุมศพอันนี้เนี่ยนะครับผมนะค่อนข้างที่จะเกลือไหมมันก็ไม่เชิงว่าเกลือเนาะมันก็เป็นสายฟรีที่แบบไม่ต้องพยายามคุณผู้ชมฮะคือมันมีโอกาสได้ทางด้านของกระดูกด้วยนะครับผมนะแล้วก็มีโอกาสได้แบบโคตรเกลือก็คือเป็นซอมบี้แบบลุกขึ้นมาต่อยเราอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็อย่างหนึ่งเนี่ยนะครับผมก็มีโอกาสได้ทางด้านของลูกแก้วนะครับเป็นลูกแก้วไฟแล้วก็มีลูกแก้วเอ่อลูกแก้วสีดำที่เอาไว้ในการเสกบอสนะครับผมนะรวมถึง fragment นู่นนี่นั่นอะไรก็ว่ากันไปนะครับผมนะคือมันไม่ต่างอะไรกับตัวนี้เลยนะครับแต่ตัวนี้เนี่ยมันจะใช้ห้าสิบ bone ในการสุ่มนะครับซึ่งหลุมศพอันนี้นะครับผมมันเป็นตัวฟรีเนาะที่แบบว่าเออมันมันอยากจะให้อะไรก็ให้อะไรประมาณนี้นะครับผมนะก็มีประมาณนี้นะครับก็ไขปริศนาเรียบร้อยนะครับผมนั่นก็คือเป็นตัวที่เอาไว้ในการสุ่มแบบสายฟรีนั่นเองนะครับผมแบบไม่ต้องพยายามนะฮะอ่ะโอเคผมนะในคลิปวิดีโอนี้มันอาจจะสั้นไปนะครับผมเดี๋ยวพี่ทำการใช้ bone เนี่ยในการสุ่มดูซิว่าจะได้ตีบอสหนวดดำทุยอาจจะได้ตีบอสเคียวหรือเปล่านะครับผมนะเดี๋ยวเริ่มจากการสุ่มก่อนเลยนะครับผมมาดูซิว่าจะสุ่มได้อะไรนะครับผมนะดูซิว่าจะเป็นยังไงนะครับมันจะเกลือหรือเปล่านะครับพร้อมครับผมไปฮะครั้งแรกเนี่ยนะครับผมนะก็ได้เป็นทางด้านของ money นะครับผมได้เงินนะครับครั้งที่สองนะครับผมได้เป็นทางด้านของ fragment อีกแล้วต่อมาครับเป็นทางด้านของ fragment อีกแล้วเกลือเกินเอ้ยเป็น อี เอ็กซ์ พี คูณสองว่ะเอ้ยได้เงินอีกแล้วครับคุณผู้ชมฮะจะได้ที่เสกเคียวหรือเปล่านะครับผมบอสเคียวเนาะเฮ้ยไม่ได้อะไรเลยอ่ะเหลืออีกสี่ครั้งนะครับผมนะมาดูซิว่าจะได้อะไรนะโอมจงได้สิ่งที่ดีโอ้โหแม่งได้ อี พี อีกแล้วจะได้หรือเปล่านะครับผมนะลุ้นเอาไม่น่าได้นะคุณผู้ชมคิดว่าน่าจะหมดแล้วนะครับผมนะก็อีกสองชั่วโมงสุ่มได้อีกครั้งหนึ่งนะครับผมนะก็สรุปได้ว่านะครับผมนะความเกลือก็ไม่แตกต่างนะครับผมนะแต่ว่าซึ่งตัวนี้เนี่ยมันใช้ bone ในการสุ่มมันก็มีโอกาสได้อย่างอื่นมากกว่านะครับผมนะแต่ตรงนี้นะครับผมนะมันไม่สามารถเลือกอะไรได้เลยนะครับผมนะแล้วแต่มันจะประทานพรให้นะครับผมนะแล้วก็สำหรับใครหลายๆคนนะครับที่สงสัยว่าเฮ้ยพี่ทำไมผมสุ่มไม่ได้นะครับผมนะต้องย้ำก่อนนะครับว่าสุ่มได้เฉพาะตอนกลางคืนเท่านั้นนะครับผมนะสังเกตดูฟ้าอย่างเดียวเลยถ้าฟ้ามืดปุ๊บก็มาสุ่มได้เลยนะครับผมนะสุ่มได้ทุกๆตอนกลางคืนนั่นเองนะครับผมนะฮะแล้วก็อย่างนึงเนี่ยคำว่าปลายเนี่ยนะครับผมเป็นการสวดขอพรหรือว่าเป็นการปฏิเสธนะครับผมนะก็คือว่าถ้าใครกดอันนี้ปุ๊บเนี่ยนะครับผมนะเท่ากับว่าเราสละสิทธิ์นั่นเองนะครับผมนะฮะก็มีประมาณนี้นะครับผมนะสำหรับใครที่อยากสุ่มนะครับผมให้กดบรรทัดแรกเลยนะครับผมนะโอเคผมก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผมนะสำหรับใครที่คิดว่าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์นะครับผมอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe พี่ด้วยแล้วกันนะครับผมนะถ้าใครที่คิดว่าคลิปวิดีโอนี้ไม่มีประโยชน์นะครับผมไม่เป็นไรนะครับผมแล้วรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับผมนะโอเคผมก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย